เมื่อกี้โยนเจ้ามาอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมเนาะสวัสดี
เกินไม่เกินไม่เกิน
FC ทุกท่านด้วยนะครับสดๆนะครับวันนี้ มาตามความฝันพี่นางนะครับนะอยู่ที่หน้าปู่สวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นาง
สวัสดีครับพี่นางครับ อ๋อวันนี้ใส่เสื้อสวยมากเลย
สวัสดีจ้า
สวยตั้งนานแล้วครู
สวัสดีค่ะพี่นาง
อ๋อสวยตั้งนานแล้ว
สวยทุกวัน
สวยทุกวันนะ
เจอทุกวัน
มาเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
วันนั้นมาพี่นางยังไม่ฝันเนาะ
ไม่ฝันก็เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่เอง
ค่ะ เอาเมื่อคืนสดๆ
ค่ะ
อ๋อ
ร้อนๆเลย
อ๋อ
เพิ่งฝันเมื่อ
จ้ะ
ฝันเมื่อ
คืนเอง
เพิ่งฝันเมื่อคืนก็
คืน
มานอนข้างนอกแล้วก็ ว่านั่งสมาธิพูดเลยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ไม่ต้องอะไรเยอะเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องร้องเพลงเนาะ
พูดเลยค่ะ
ก็มานั่งช่วงหัวค่ำนั่งแล้วก็เห็นเคยได้นึกนะกีมาจับโทรศัพท์
โอ้
เห็น
จ้ะ
เห็น
มือ
เห็นมือแล้วกีก็พอนั่งตรงนั้นน่ะแล้วเขาก็หันหัวโทรศัพท์มาทางออกพอดีเลย
มือคน โอ้ทางออก
อันนี้พี่นางนั่งสมาธิเห็นบ่คะ
นั่งเห็นกีจับโทรศัพท์แล้วก็หันหัวออกไปทางออกก็ ตัวเองก็ตีเลขไว้ว่า751เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ตัวเองมันลงท้ายด้วย071
ค่ะ
ค่ะ
เอาอีกตัวก็ได้
071
เผื่อ
เอามีเผื่อด้วย
มือที่พี่นางเห็นเขาจับโทรศัพท์มือข้างไหนเนาะค่ะข้างขวาหรือซ้าย
มือทางนี้น่าจะเป็นทางนี้เพราะว่าเขาหยิบแบบนี้แล้วมันเห็นนิ้วชี้จับโทรศัพท์
อืมมือขวาเนาะ
จะนะ จ้ะ
มือขวา
อันนี้เบอร์โทรศัพท์ ก็ ทีนี้ก็นอน
เลข7กินนะ
<laughs>
ประมาณ
ไม่เป็นไรครับ
ทีนี้ก็นอนฝัน เมื่อคืนก็ว่าฝันดีอยู่ฝันเห็นเขาบอกว่า FC จะมา FC จะมาเขาให้พี่นางอ่ะกีมาบอกว่า FC จะมาทางนี้ก็
อืม
รอกับพี่แนงแล้วก็เห็นรถ บัสรถทัวร์2 ชั้นกีมา
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็นพี่แจงอีกแล้วคนเดิมนะคนที่ว่า
ค่ะฝันเห็นพี่แจงอีกแล้วอ๋อจ้ะ
เขาลงจากรถมาแล้วเขาก็ดีใจเขาก็มากอดพี่นาง
ค่ะ
มีมาโกดด้วย
แต่ว่าคนน่ะมาเต็มคันรถเลยนะแต่ลงมาแค่2 คน
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามาที่ไหนแต่ว่าคือเขาบอกว่า FC จะมา FC จะมาแล้วทีนี้เรารอเราก็รอ รถทัวร์แบบ ใหญ่มากเลย2 ชั้น
สองชั้น
โอ้สองชั้น
จ้ะ ก็นั่นแหละก็ตีเลขไว้แล้วทีนี้ ก็ทีนี้ก็ตื่นแล้วก็นอนอีก ทีนี้รอบสุดท้ายแหละฝันเห็นพี่เนงฝันว่า ผู้ชายเขาบอกว่าพี่เนงให้เลข
ค่ะ
571ทีนี้ในความฝันพี่เนงเขาก็บอกว่าไม่ใช่ พี่เนงเขาบอกว่าเขาให้มา 751แล้วมันก็เป็นเลขเดิมที่ว่าเรานั่งสมาธิเราตีไว้แล้วอะเลขมันก็อันเดียวกัน
อืม ค่ะ อืม
จ้ะก็โชว์เลขเลยค่ะ
จ้ะ
โอ้โชว์เลขเลย
จ้ะ
ไม่รอช้าอุ้ย
พี่นางพับสมุดเลยค่ะว่ามองไม่เห็นจ้า
นะ
อืมเอาแบบชัดๆเลย
ก็
จ้ะ
เน้นเน้นเนื้อเนื้อ
ตัวนี้
หลายช่องเนาะหลายช่องก็อาจจะไม่ตรง
ตัวนี้
โอ้โหอ่ะ
เท่าไหร่
ตัวนี้อ่ะ
อืม
เลขนั่งสมาธิด้วยเลขฝันด้วย แต่อันนี้ก็ฝันว่ารถทัวร์สองชั้น
อืม
รถทัวร์สองชั้นกีมาก็เลยตีเป็น829
อืม
829
มีพี่แจงเขาลงมาก่อนนะเขา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจก็เลยเอา9ใส่
พี่แจงเนี่ยผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเนาะ
อ๋อ
คนที่เขาส่งปลาร้าแล้วเมื่อคืนเขาก็
พี่แจงปลาร้าอร่อย
โอ้โห
<laughs>
<laughs>
พี่แจงเนี่ย
เพราะว่าปลาร้านี้รู้สึกว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
ทุกคนได้
ค่ะ
ฮึ
ชิมแล้วก็อร่อยทุกคน
จ้ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วทีนี้ก็เมื่อคืนเขาก็ฝากเงินมา500ด้วยนะแล้วก็
ค่ะ
อืม
เอามาซื้อเทียนก็ซื้อเทียนให้หลวงปู่แล้วนี่แหละที่เอามาไหว้
อืม อ๋อซื้อเทียนมาแล้ว
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ก็พอดีออกไปข้างนอกแล้วพี่เขาโอนเงินมา500ก็เลยซื้อมาแล้วซื้อเทียนมาแล้วซื้อเทียนไหว้
จ้ะ ค่ะ
อืม
ปู่ ก็ตีไว้829และอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์เพราะว่า71นี้ก็ชอบ71นะ
จ้ะ
จ้ะ
71
เพราะพี่แจงเขาลงมากลัวมันจะมาเลขล่างเพราะ
แจง
ลงจากรถ
71 แล้ว
ก็เจ็ดใช่ไหม
เนาะพี่แจงลงจากรถมาเนาะ
ก็ บวกกับว่าพ่อปู่พญานาค7เศียรด้วย1องค์
ค่ะ
เจ็ดเซียนที่จะ
ก็
ค่ะที่ปู่ผู้ชงใช่ไหมคะ
จ้ะใช่นั่นแหละเลขมันตรงกันเลย
อ๋อ
ค่ะที่ FC เอาไปร่วม
ค่ะตอนนี้ ที่ตัวเองชอบก็มีอยู่71นี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ผู้ชงมา เพราะว่าเลขตรงนี้ก็ยอมรับเนาะว่าอะไรมาก็ออก
ค่ะ
โอ
ค่ะ
ค่ะพญานาคก็1
้ พญานาคก็หนึ่ง
จ้ะ7
ค่ะ
เจ็ดเสียนอีก
เศียรไหม จ้ะก็เลย
อ๋อ
คืออันเนี้ยเราตีไว้แล้วหัวค่ำแล้วเช้าขึ้นมาก็เลยชอบตัวเองชอบ71รู้สึกชอบ751นี้ รู้สึกจะชนกันกับพี่แนงเยอะเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็ฝันได้เลขตัวนี้อีกนะเมื่อคืน
จ้ะ
เล <laughs> ขอันเดียวกันน่ะ
อ๋อ เลขอันเดียวกัน
ใช่เลขเรานั่งสมาธิเราตีไว้แล้วแล้วทีนี้ก็ฝันแล้วทีนี้ก็เมื่อกี้เขาก็มาพูดอีกทีนี้แต่อันนี้ยังไม่ได้พูดกับเขาเลยนะเรื่องตัว
จ้ะ
จ้ะ
เองฝันอันนี้เอามาพูดตรงนี้เลย
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะยังไม่ได้บอกพี่เนง
เอายังไม่ได้
ยังไม่บอก
แต่บอก FC ก่อนเนาะ
บอกเลย
ค่ะก็กลัวเลขมันไม่ออกเนาะไปบอกเขาก่อน
อืมให้ FC
<laughs> เอามาพูดตรงนี้ก่อนค่ะ
ให้ FC ก่อนเนาะ
จ้ะ ก็ชอบอยู่แค่นี้ อันนี้คือเลขความฝันเมื่อคืนก็ว่าฝันดีอยู่
มีสามตัวสามหางเนาะพี่นาง
จ้ะ
สองตัวก็ตัดเอาเนาะ ตัดเล่นเอาป่ะค่ะสองตัว
ใช่529ห้อยลงมาอย่างนี้อันนี้เผื่อ
เป็นห้อยห้อยลงมา
ห้อยลงมาก็ได้ค่ะ
อืม
780อย่างเงี้ยป่ะค่ะ
จ้ะ
780
เจ็ด
780
527
เพราะว่า
521 527
780
527 191
191
ค่ะ
ถ้าเป็นสองตัวเลยเล่นยังไง
ก็ตัดเล่นเอา
พี่นางชอบตัวเนี้ยถ้า2ตัวก็75ก็คือเลขรถด้วยนะที่เราเอาหลวงปู่มางวดที่แล้วกลัวมันจะ
751จ้ะ
ค่ะ
ออกงวดนี้
อ๋
ค่ะ
ด้วย
จ้ะ
เลขมันอันเดิม
อ
จ้ะ
อัญเชิญหลวงปู่ขึ้นรถของพี่นางเนาะ
แต่
ใช่ใช่
ทะเบียน
ยังไม่ออก
ที่
ทะเบียน
เนาะของ
ยัง
รถยังไม่
พี่นางยัง
ไม่ออกใช่
ออก
ออกของพี่พันธุ์
เราชนไก่ตายมันออก90
ของพี่พันธุ์
ค่ะ
แต่เหลือเลขรถมันมาตรงกัน
อ๋อ เรือเลขรถอืม
ออก 90ก็คือรถทีมงานอีกคนหนึ่งเนาะรถของพี่พันธุ์
พอดี
ของพี่พันธุ์
ใช่ค่ะแล้ว829นี่ก็เลขอันเดียวกันที่ว่าอัญเชิญหลวงปู่มา2องค์
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะแต่ว่าเราฝันเห็นรถทัวร์ส่วนมากกลัวมันจะมี8
อืม
แต่ว่า
ทำไมว่าทัวร์เป็นแปด
ไม่รู้สิอันนี้สำหรับตัวเองที่ตัวเองตีไว้แล้ว
ทำ อืม
อืม
แต่ก็ แล้วแต่คนฝันด้วยนะอันนี้
จ้ะ
จ้ะถ้าทางนี้ฝันเห็นรถนี้มันมี8ไง
อืม
อืม
จ้ะ
เหมือนมันพี่นางเคยฝันงวดก่อนๆนู้นเนาะ
ถ้า
ใช่
ฝันเห็นรถทัวร์เนาะประมาณรอบสองรอบเนาะพี่นาง
ใช่ก็ มันมี 8มาจริงๆเห็นไหม
ค่ะ
81หรือ83
จ้ะ
แต่อันนี้ เห็นรถทัวร์2ชั้นแล้วก็ตีเป็น82แล้วก็มีพี่เขาลงมาพี่แจงลงมาก่อน
มีทะเบียนรถไหมคะในฝันทะเบียนรถ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ยังว่ากำลังนั่งคิดอยู่ว่ามันไม่เห็นทะเบียนรถ
อืม
จ้ะ ก็เลยตีเลขไว้แค่นี้
อันนี้ก็คือตีความฝันล้วนๆเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะที่เห็นรถทัวร์เนาะ
ใช่
ค่ะ ตีมาก็ได้แบบนี้เนาะพี่แนงเนาะเรียกพี่นาง
ใช่ จะแล้วแต่คนซื้อจับคู่เอาค่ะ
เจ็ด อ่า ค่ะ 751 829 071นะคะกับความฝันแล้วก็พี่นางนั่งสมาธิด้วยเนาะ
เ
นั่งสมาธิเห็น
ฝันของพี่นางนะคะ
ลขตอนแรกเรานั่งเราก็ตีเลขไว้แล้วว่า
ฝันงวดต่องวดนะคะ
จับโทรศัพท์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จับก็ 7มือ
จับก็เจ็ด
จะ
ก็
มือก็ห้า
5 ทีนี้กี่หันออกมาทางออกหันมาทางบ้านดนตาน่ะพอดีเลย
อ๋อทางออกด้วย จ้ะ
จ้ะแต่ทีนี้ก็
ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ
71จ้ะ 71ก็ชอบนั่นแหละ 751 71
อืม ค่ะ ที่พี่นางขีดข้างล่างนี่ก็คือตัวชอบใช่ไหมคะ
ตัวที่พี่นางชอบใช่ไหมที่ขีดข้างล่างค่ะ
ชอบ ค่ะ กลัวมันจะมา
อืม
ก็บวกว่าได้ปู่พญานาคมา1 องค์ด้วยก็7เศียร
ค่ะ
ค่ะ
ก็ชอบ
ปู่พญานาคนี่เป็นอะไรดีเนาะเป็น9ไหม
ก็แล้วแต่พี่นางอ่ะเอาแค่เลข7 พี่นางไม่ตีถึงเลข9แล้ว
เลข7 คือเสียงของปู่
อืม
แต่
ค่ะ
จะซื้อก็ได้17 19แต่มันออกแล้วไงเหลือ17มันยังไม่ออก
ค่ะ
971
971ก็ได้
ค่ะ
971ก็ได้ค่ะ ก็เป็นแนวทางไปก่อนเนาะไม่รู้ตัวไหนก็ยังเหลืออีกหลายวัน
ค่ะ อันนี้พี่ นางก็ให้มาเป็นแนวทางสำหรับ
ค่ะ จ้ะ
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
FC เนาะ
จ้า
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะ
ครับ
เหมือนเดิมค่ะเหมือน
มาตามความฝันพี่นาง
พี่นางให้
เดิม
พี่แนงที่โค้ง
เป็น
จ้ะ
สุดท้ายอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้เป็นแนวทางก่อนเนาะ
แนวทางนะคะ
ครับ
ค่ะเพราะ
ค่ะ
ชอบก็
ว่ามันเป็นเลขความฝันเราก็เอามาแบ่งปันกันเนาะ
ความฝันเนาะ อื
แบ่ง
ม
ค่ะ
ปันกัน
จ้ะ
จ้า
ฝันเราฝันทีนี้ คือถ้ามันจะแม่นจริงๆนู่นแหละใกล้กับเช้าวันออกเลยอย่างงวดที่แล้ว
ค่ะ
เออใช่
อืมเที่ยววันนั้นนะตรงเลยเนาะ
คื
เป๊ะโค้งสุดท้าย
อก่อนวัน
วันสุดท้ายเลยวันเลขออกเลยเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้วอ่ะก็ฝันดีนะฝันก่อนวันออก1วันน่ะฝันว่าเห็นรถ3คันเขาไปแห่อะไรสักอย่าง
ค่ะ
แต่ตัวเองน่ะก็ไปตีแต่เลขนั่นแหละตีเลขรถ ก็ยังเขียนเลขของครูไว้อยู่07 08 09แต่ก็ไม่ซื้อเหมือนกันคือไม่ซื้อเพราะเลขงวดที่แล้วมันเยอะ
ค่ะ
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 เลขของพี่แนงเราก็ซื้อแล้วว่าซื้อให้เขาแล้วนะจ้ะ
จ้า
แล้วก็ไปดูที่รถแห่แล้วทีนี้ได้ปลาย่างหนึ่งตัวทีนี้รู้เลยว่าเป็นเลขหลวงปู่ให้แน่นอน ตัวเองไปที่รถแห่ที่ว่าทางเข้าหน้าวัดไพรน่ะไปดูป้ายนั้นน่ะมัน24ตรงๆเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือเลขมันออกไปแล้วมันก็ยังว่าเนาะแต่เราอะดูแล้วก่อนวันออกเราไปแล้วแหละเห็นแล้วแหละ24มันก็ชนกันกับเลขพี่แนงทีนี้ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่พูดอะไรก็เลย เพราะเลขมันด้วยกันแล้วนะจ้ะ
จ้ะ
อืม
มันเข้ากันแล้วเนาะ
เลขมันชนกันแล้วค่ะอันนี้ก็เลยว่าเลขก็มาชนกับพี่แนงอีก
เข้ากันหมดเลย
ค่ะ
จ้า
ต้องรอติดตามพี่นางโค้งสุดท้าย
ก็ ต้องรอ
โค้ง
เนาะ
อีกจ้ะ
สุดท้ายติดตามพี่นางกับพี่แนงอีก
เพราะเลขที่เราซื้อเลขที่เราเอามาซื้อก็คือถ้าเลขมันชนกันกับพี่แนงก็คือก็ใช่
เดี๋ยวตอนเช้าถ้าอย่างนั้นก็โทรมาหาพี่นาง
โทรได้
เนาะ
จ้ะ
โทรมาแล้วก็
วันที่16เลยเนาะ
ถาม
ก็ยัง
หวยออกวันที่ 16ใช่ไหมคะเนาะ
วันที่ 16
งวดนี้งวดที่16ค่ะ16 พฤษภา
16ตอนเช้าบอกพี่นางจะให้ 16ตอนเช้าเลยบอก
จ้ะ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าอย่างนั้นก็จะส่งทางไลน์ให้ส่งให้แล้วก็
ค่ะ
อืม
ค่อยไปบอก FC ก็ได้แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะไม่ต้องโทรก็ได้เพราะว่าอันนี้
อืม
เช้าวันออกอย่างงวดที่แล้วเราก็ส่งเลยส่งให้ลูกค้าที่เคยซื้อขายลอตเตอรี่ด้วยกับ FC ด้วยที่
อืม
จ้ะ
มีอยู่ใน
ก็ถูกกันเยอะเลยนะพี่เนาะ
เขาก็ถูกกันเยอะเลยงวดที่แล้ว
ถูกเยอะใช่ไหมสามตัวด้วยเยอะ
ก็ คือเราส่งให้มันคล้ายๆกับเลขลอยแต่เราไม่ได้บอกว่าตัวนี้นะตัวนี้นะคือเราไม่ได้บอกไป
สามตัวตรงเลย จ้ะ
เราเขียน2442 1551 1771 1331เขียนเลข2ตัวเขียนแค่ 4ตัว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า3ตัวมันก็มีอยู่ 3-4 ประตู
อืม
มันมี2 4 6โต๊ด
อืม จ้ะ
แต่ทีนี้แล้วมีตัวกันเป็นพวก3 8 6อะไรไปด้วย3ประตูอีกทีนี้ลูกค้าบางคนเขาก็ถามว่า
ค่ะ
ชอบตัวไหนเราก็ขีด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 ไป 3-4 ตัว ก็แล้วแต่
เหมือนที่พี่นางให้ดู ค่ะก็มี642หรือ246เนาะ
246 ตัวเองเขียนโต๊ด
ค่ะโต๊ดเนาะ โต๊ดถูกโต๊ด
ถูกเยอะอยู่ถูกหลายคนอยู่บางคนเขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าเราไม่บอกเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะออกเราไม่รู้
อืม ค่ะจ้ะ
ส่งเป็นเลขลอยไป
จ้ะ
อ๋อเลขลอย
<laughs> เลขลอยแล้วกัน
เป็นแนวทางของพี่นางนะคะเราไม่รู้ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ว่าเลขตัวไหนจะออกนะคะ
อ่ะ พี่นางนะครับ
ใช่มันเป็นเลขความฝันเราไม่รู้
พี่นางครับ ตั้งแต่หลวงปู่มาอยู่นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็
นอนหลับฝันเป็นยังไงมีเสียงอะไรไหม
ไม่ค่ะก็อยู่เฉยๆเพราะว่าเราก็มานั่งตรงนี้มานั่งแล้วก็จะเป็นการก่อไฟไฟก็ก่อ ฟืนที่ว่ามันไม่มีฟืนตายมันก็ติดหมดเลยต้นยาง2ต้นตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย
ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราไม่ยัง
อ๋อ
เอาที่ไฟค่ะเพราะว่าปู่ชอบการเราก่อไฟให้หลวงปู่
ไม่
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่ามี
ตลอด
FC ให้มามอบอะไรให้เขาวันนี้
ก็เป็นพ่อปู่พญานาคค่ะ
อ๋อพ่อปู่พญานาค
มี FC เขาส่ง มากับพี่บุญช่วย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อจะ
ก็เอามาแล้วก็ทำพิธีคือมอบแล้วแต่ว่า ก็ค่อยไปถ่ายดู
เรายัง
อ๋อ
ค่ะ
ก็ได้จ้ะ
คือมอบแล้วแต่ว่าเรายังไม่อัญเชิญไม่ขอขมา
มอบ เรายัง เรายังไม่ได้อัญเชิญขอขมาปู่ผู้ชงมาอยู่ที่นี่เนาะ
ขอขมาท่านเนาะ จ้ะ
จ้ะก็คือทางเนี้ยรับแล้วทำขันห้ารับแล้วบอก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อบอกแล้ว
แล้วว่าพี่คนนั้นคนนี้แจ้งให้มา
จ้ะ จ้ะ
จ้ะเราก็รับแล้วทำพิธีเราทำขันห้ารับหมดแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
ครับเหลือแต่ขอเลข
เหลือแต่เราจะไปขอเลขมงคล
จ้ะ ก็
พร
<laughs> FCA
ตอนนี้ก็ไป
เนาะ
ขอเลขมงคล
ขอได้ไปลองดูแต่ว่า
อ่า
ทางนี้ก็นี่แหละเลขที่
เอาเลขนี้ก่อน
จ้ะ
เลขนี้ก็คือมันก็สำหรับตัวเองนี่ตีไว้แล้วว่านาคก็1 7เสียนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อ๋ออันนี้เลข
1771 นะ
ค่ะ
จับนาคเลยใช่ไหม
อันนี้
เลขกับนาคเลขมันอันเดียวกันค่ะ
เลขกับพ่อปู่เนาะ จ้ะ
อันเดียวกันเลย
ยังไม่ได้ขอยังไม่ได้ดูว่าเลขอะไร
ครับเดี๋ยว
จ้ะ
จ้ะ
วันนี้จะมีผลไม้เนาะ ผลไม้สามอย่างแล้วก็น้ำ
ก็เอาไปไหว้ตรงนู้นก็ได้ให้พี่เนงเขาเอาไปไหว้
ฮาวายลง
ค่ะ
ก็ได้
พี่แนงละ
เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ ไอ้ปู่ว่าพ่อไหว้พ่อปู่ผู้ชงกันนะคะค่ะ
ไหว้พ่อปู่ ค่ะ
คือพี่แนงอยากได้ก็ตาม
สำหรับแนวทางของ
ศรัทธาเลยเนาะพี่แนงเนาะ
จ้ะให้พี่แนงไหว้ก็ได้จัดผลไม้ไว้แล้ว
เอาทั้งพี่แนงพี่นางแหละ
<laughs> ได้ไม่เป็นไรค่ะ
พี่นางสองตัวพี่แนงสามตัวอย่างเงี้ยนะคน
อ๋อได้พี่แนง2ตัวพี่แนง3ตัวจำไว้นะ <laughs> พี่แนง3ตัวนะ
พี่แนงสามตัวพี่นางสองตัว
สำหรับวันนี้ก็
<laughs> ค่ะพี่
นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามโค้งสุดท้ายของพี่นางอีกนะ
นางน้อยกว่า
อ่า
คะสำหรับวันนี้เป็นแนวทางก่อนเนาะพี่นางเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
พี่นางนะครับก่อนที่จะจบนะพี่นางมีอะไรจะฝาก FC ไหม ที่ FC วันนี้ทำถนนด้วยนะที่มาเมื่อกี้
ก็ เหมือนเดิมค่ะก็ดีใจ
ยุง
ถนนก็มี FC เขา บริจาคหรือว่าได้มาทำมาสร้างให้
ทำถนนด้วย
จ้ะก็ดีใจมากๆแล้วก็เป็นสะพานบุญสำหรับพี่ๆทุกคนมาเป็นสะพานบุญให้ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยแล้วเลขที่พูดไปแล้วขอให้ถูกขอให้ตรงขอให้ได้มาเยอะๆกันค่ะทุกคน
ขอให้ออกขอให้ออก
จ้ะขอให้ได้ขอให้ได้
ขอให้ออกเนาะ ขอให้ได้
ได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่าค่ะที่ให้มาจ้ะ
ครับพิษพันไม่ค่อยได้เดี๋ยวไปซื้อได้มาผูกแขนเยอะๆได้เจ็ดสีเลยนะครับจะได้กับเขา
จ้ะก็เอาได้มาผูกไว้ก่อนค่ะครู จ้ะ
<laughs> โอเคครับพี่นางเนาะนะอันนี้ก็สาธุสาธุสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ